สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพาไปเก็บเชอร์รี่ญี่ปุ่นนะสุกอีกแล้วนะคะ ขอให้ได้น้ำเท่านั้นแหละ ติดดอกติดลูกแป๊บเดียวสุกนะถ้าไม่เก็บวันนี้พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็ร่วงหมดต้นพอดีเลยนะคะ ต้นนี้อร่อยค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะวันนี้ก็จะเก็บไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บมันก็ร่วงทิ้งเฉยๆ เอาไปให้เด็กๆเขากินกันนะคะ เนี่ยดูแต่ละลูกสวยฉ่ำมากนะคะ วันนี้ย่าก็จะพามาเก็บนะ คุณค่าทางโภชนาการก็สูงนะคะ กินจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะ เนี่ยมันก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะนี่ร่วงไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ ก็เหลือติดต้น วันนี้ย่ามาสวนนะ ก็เพิ่งจะเห็นนะ ยังไม่เห็นวันที่เขาสุกเต็มที่ เดี๋ยวอีกหน่อยนกก็มาจิกกินนะคะ นี่ก็มาจิกกินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าร่วงเต็มดินเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่น่าปลูกนะคะ มีกินตลอดปีนะ ถ้าเรารดน้ำ ก็กินจิ้มพริกเกลือนะ เด็กๆนี่ชอบมาก หรือจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ เพราะไม่เปรี้ยวมาก ขอให้เขาสุกเท่านั้นแหละนะ ย่าเก็บวันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย มาดูเลย เก็บเอาใส่ถาดเนี่ย ใส่ถาดตัวนี้ไว้ ส่วนหนึ่งย่าก็จะไปทำเป็นน้ำเชอรี่นะคะ ทำเป็นเชอรี่ไว้ดื่ม ไว้กินกันนะคะ นี่ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ วิธีทำก็ไม่ยากง่ายๆนะคะ เอา ไปปั่นเลยนะคะ แล้วก็เติมเกลือน้ำตาลนิดหน่อย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเจือจางความเข้มข้นแค่นั้นก็ดื่มได้แล้วนะคะสำหรับน้ำปั่น เชอรี่ญี่ปุ่น ให้วิตามินซีสูงมากนะคะ นี่บำรุงผิวพรรณนะ แล้วก็บำรุงสายตานะ นี่ถ้าเรากินไม่นับคุณสมบัติอื่นๆ สรรพคุณอื่นๆอีกมากมายนะคะ เอาที่เห็นเห็นกันนะ นอกนั้นก็ยังช่วยให้ความสดชื่นนะคะ เหนื่อยๆร้อนๆมาดื่มน้ำเชอรี่ญี่ปุ่นก็จะทำให้กระชุ่มกระชวยขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูง แล้วก็จะมีน้ำตาลอยู่ด้วยนะ ก็จะทำให้ร่างกายเรานี่ได้พลังงานจากน้ำตาลนะ นี่เห็นไหมคะว่า พวกที่สุกก่อนเขาร่วงลงดินนะคะ นี่เต็มไปหมดเลย ส่วนหนึ่งก็นกมาจิกกินนะ ต้นแค่นี้เองนะคะ ต้นไม่โตนะ ขอให้ได้น้ำเท่านั้นเองนะ โตเลย ติดดอกติดผลทันที แล้วก็ไม่นานนะคะ ติดดอกอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ลูกก็โตแล้ว ไม่เกิน2อาทิตย์นะคะ เขาก็จะเริ่มสุกนะสำหรับเชอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ ถือว่าเป็น พืชที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะหลายๆคนปลูก เพื่อการค้านะปลูก 3-4 ต้นนี่เก็บเอาไปขายได้เลยนะคนก็ชอบกินด้วยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนคนก็ไม่นิยมกินสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้นี่นิยมกินกันมากแล้วนะรู้ถึงคุณค่าทางโภชนาการของเขาแล้วก็ถึงความอร่อยพวกที่ชอบของเปรี้ยวนะนี่ก็กินเชอร์รี่ญี่ปุ่นถ้าชอบเปรี้ยวเราเอาสุกหามๆนะคะไม่เอาสุกแดงสุกออกสีส้มๆอันนั้นจะมีรสเปรี้ยวมากแต่ถ้าแดงแล้วเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยวน้อยนะคะ วันนี้ย่าพามาเก็บเชอร์รี่ญี่ปุ่นนะคะต้นเดียวนะคะต้นที่สองอยู่บ้านข้างบนต้นนั้นต้นเล็กนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำน้ำเชอร์รี่ญี่ปุ่นแล้วเป็นยังไงนะคะ
ถ้าเราไม่อยากกินสดเราจะปั่นเป็นน้ำเชอร์รี่ก็ได้ โดยนำผลของเชอร์รี่นี้ไปปั่นผสมกับน้ำตาลน้ำเกลือนิดหน่อยเอาตามชอบนะคะ แล้วก็เติมน้ำเจือจางลงไปกรองกากออก เราก็จะได้น้ำเชอร์รี่เอาไว้ดื่มนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ